ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันเสาร์ที่ 13 กันยายน 2568เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุป เลขรัฐบาลไทยของพ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ ครับก็มีพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มารอ สรุปโค้งสุดท้าย เนาะพี่น้องเนาะ ก็เหลืออีก1 2 3 มื้อเนาะพี่น้องเนาะ2-3 มื้อเลขรัฐบาลไทยเฮาก็จะออกแล้วนะพี่น้อง ครับอันนี้ ชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ ครับวันที่ 16 กันยายน 2568 รัฐบาลไทยพ่อแต้มล่าง นะครับวิ่ง 6 กับ 7 เน้นที่ 7 นะพี่น้อง ครับ จดไว้ก็ได้ได้พี่น้องเด้อ จับคู่ 902 นะครับ แต่ที่จริงแล้วพ่อแต้มมาเน้นให้แล้วนี่พี่น้อง 70 72 หรือพี่น้องมากลัก 6ก็เอาน้ำก็ได้ นี่คือชุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ บานี้ชุดบนนะพี่น้อง ครับนี่คือชุดบนนะครับบนวิ่ง 5 0 กับ 5 จับคู่ 6 กับ 7 นะพี่น้อง ครับ 06 07 56 57นะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็จะเน้นคือเก่านี่แหละพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ได้หรอบอกพี่น้องหรือจดไว้ก็ได้ได้พี่น้องได้ชุดเต็ม ก็เลขกระบอลายหางเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะบนนี่ก็4หางหนึ่งนะครับ แต่พามาสรุปเอา โค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ บนก็สิคือเก่าล่ะพี่น้องชุดเต็มก็สิ0 กับ 5 6 กับ 7นะพี่น้องเนาะ เน้นๆพี่น้อง 07 0757ได้พี่น้องเนอะ707 757นะพี่น้อง ครับชัดเจนบ่พี่น้อง วันนี้ล่างนะพี่น้องเด้อ ล่างก็จะคือเก่าชุดเต็มนะพี่น้อง ครับชุดเต็มพ่อแต้มเอาให้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้คือชุดสรุปนะครับ ตรงๆนะพี่น้อง ครับชัดเจนบ่พี่น้อง ครับ 16 กันยายน 2568เนาะพี่น้องเนาะสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยพ่อแต้มนะพี่น้องเด้อ ครับบน 0 กับ 5 6 กับ 7เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเน้นให้ 07 กับ 57 พี่น้อง 707 757 ล่าง 7 ตัวเดียวพี่น้อง 70 72 ครับ เอาขอให้เข้าขอให้ปังเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆได้พี่น้องเด้อ16 กันยายนนี่ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม